สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้มาสาธิตการกอฟันหมูแล้วครับผม นะครับ บนสองซี่นะครับผม พยายามเอานิ้วล็อกลิ้นไว้นะครับ เพื่อไม่ให้โดนเครื่องกอ บนสองซี่จัดการเลยครับผม ล่างอีกสองซี่ จัดการเลยครับผม กอนิดเดียวก็พอนะครับ ถ้ากอลึกฟันจะแตกหรือมีเลือดนะครับไหลออกมาได้ทำให้ฟันเขาเน่าอาจจะเน่านะครับ ต่อไปครับอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับพลิกมา ดูลักษณะมือการจับนะครับ นิ้วดันไว้ ล่างก็สองซี่เหมือนเดิมนะครับ บนก็สองซี่นะครับ จัดการเลยครับผม พยายามอย่าให้โดนริมฝีปากน้องเขานะครับ พยายามเอามือดันไว้ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนการตัดหางนะครับ แล้วก็มีเครื่องครับใช้ความร้อนในการตัด เพื่อไม่ให้เลือดออกและฆ่าเชื้อไปในตัวนะครับ คีบไว้นะครับ ตัดไม่สั้นเกินไปแล้วก็ไม่ยาวเกินไปนะครับ เป็นที่เรียบร้อยครับ นั่นนะเพื่อนๆก็ลองเอาไปฝึกทำกันดูครับ ไม่ยากนะครับ ทุกคนต้องฝึกฝนให้บ่อยๆนะครับ ถึงจะชินและชำนาญนะครับผมครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ